คือเกว่าถ้าเราเจอช่างหรือว่าบริษัทที่แบบมีความสามารถแบบเนี้ยก็ถือว่าเป็นบุญอย่างหนึ่งของเจ้าของบ้านเลยนะคะเอาจริงๆ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหมีนะคะจากหมีพูลคลิปเมนต์ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะหมีมาส่งมอบงานที่บ้านลูกค้านะคะคุณเกรซแล้วก็คุณพ่อนะคะตอนนี้อยู่ที่คลองหกค่ะก็คือเราก็ทางหมีจะเป็นงานระบบทำคู่กับงานผู้รับเหมาโครงสร้างที่นี่แล้วเดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกนะคะหลังจากที่ได้ใช้บริการกับทางหมีพูลแล้วเนี่ยค่ะเป็นยังไงบ้างนะคะ
ได้
ค่ะ
เอาจริงๆระหว่างทางอะโอ้โฮเราเราเจอปัญหาค่อนข้างเยอะเพราะแบบเราไม่เคยสร้างบ้านไม่เคยแบบเป็นพื้นที่โล่งแล้วมาทำบ้านทำสระน้ำอะไรเงี้ยอย่างตอนที่ก่อนจะมีสระน้ำอย่างเงี้ยเราก็แบบปรึกษากันนานมากว่าเฮ้ยจะเอาไหมสระเพราะเรารู้สึกว่ามันแบบมันไกลตัวเราอย่างเงี้ยเหมือน
ไม่
<chuckles> ปกติก็แบบป๊าแค่พาไปเดอะมอลล์โดดปุ้มอะไรเงี้ยแต่เราแบบอะเอาแล้วถ้าต้องมาดูแลต้องอะไรเงี้ยเราจะไหวกันหรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้วสุดท้ายก็แบบโอเคงั้นก็ลองโทรโทรถามตามแบบเออบริษัทที่รับทำสระน้ำอะไรเงี้ยเกรซโทรหลายที่มากนะคะแต่ว่ารู้สึกว่าคุยกับพี่หมีอะแล้วแบบเหมือนพี่หมีเขากันเองใกล้ชิดแบบพี่เขาแบบว่าอะตอบได้ทุกอย่างเงี้ยเกรซอยากรู้อะไรเขาก็บอกได้อะไรเงี้ยทำพี่เขาใช้คำหนึ่งมาเหมือนกับว่าที่ถ้าให้พี่ทำอะจบเลยคือคุณเกรซจะไม่วุ่นวายจะไม่ยุ่งยากต้องมาหาอะไรเพิ่มเติมอีกเกรซก็รู้สึกว่าเฮ้ย เฮ้ยถ้ามันมันมันดูง่ายอย่างงั้นอะโอเคนะเราก็แบบลองดูก็ได้อะอยากมีก็มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วระหว่างทางก็แบบอย่างที่บอกว่าปัญหากับผู้รับเหมาช่างนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยเกรซรู้สึกว่า <tsk> ทำไมมีบ้านมันเหนื่อยจัง <chuckles> แต่สุดท้ายกลายเป็นสระน้ำอะค่ะกลับเสร็จแล้วก็แบบเรียบร้อยผ่านไปด้วยดี ใช่คือหนึ่งปีอะเกรซรู้สึกว่าเฮ้ยพี่หมีเขาจะเทเราไหมจะทิ้งเราไหมอะไรอย่างเงี้ยก็กลัวมากเลยนะคะก็ก็ยังกังวลแต่แบบระหว่างนั้นพี่หมีก็จะคอยถามตลอดให้พี่เข้าได้หรือยังให้พี่ทำต่อเลยไหมโอเคให้ช่างพี่เข้าไป service ตรงนี้ก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยคือพี่เขาแบบมี action กับเราตลอด support เราตลอดเราอยากให้พี่เขาช่วยอะไรแค่โทรแบบพี่หมีเนี่ยช่วยเกรซตรงนี้ได้ไหมพี่เขาแบบได้เดี๋ยวพี่ให้ช่างเข้ามาเลยนะคือเกรซรู้สึกว่าเฮ้ยแบบ เออรู้สึกว่าโอเคนะคะกับการที่แบบเราเลือกหมีพูลคือมันจบจริงๆอะคือแบบว่า เราไม่ต้องแบบกังวลไม่ต้องมาอะไรทั้งที่ตอนแรกกลัวอย่างหนึ่งคือรู้สึกว่ามันเป็นงานบริการ เฮ้ยแล้วเรายังไม่เห็นของยังไม่ได้แบบว่ารู้จักพี่เขามาก่อน เงินก้อนตรงเนี้ยเราจะแบบจะคุ้มค่ากับมันไหมอะไรเงี้ยแต่พอวันเนี้ยคือพี่หมีพิสูจน์แล้วว่าโอ้โฮพี่หมีคือบริการแบบ
เยี่ยม
บริการจริงๆ <chuckles> เออคือเกรซรู้สึกว่าคิดไม่ผิดจริงๆนะคะคือก็แบบหมีพูลเป็นหนึ่งตัวเลือกที่รู้สึกว่าเรากล้าแนะนำต่อได้จริงๆแล้วก็
ขอบคุณค่ะ
พี่เขาทำผลงานได้ดีจริงๆ ช่างก็มีความรู้ความสามารถจริงๆ คือเกว่าถ้าเราเจอช่างหรือว่าบริษัทที่แบบมีความสามารถแบบเนี้ย ก็ถือว่าเป็นบุญอย่างหนึ่งของเจ้าของบ้านเลยนะคะ เอาจริงๆ
ค่ะ
ก็รู้สึกว่าเออ
<chuckles> ค่ะ
มันมัน มันจบได้สวยได้ดีอย่างที่เราวาดฝันไว้อะไรเงี้ย ก็
เออถามความรู้สึกของคุณพ่อหน่อยค่ะ
ดีครับดีมากครับผมดูแลได้หมดเลยทั้งระบบทั้ง การเดินต่างๆเลยตั้งแต่ต้นจนจบอะ
ใช
อืมห่ลังจากพอจบแล้วก็ยังดูแลเราต่ออีก
ใช่ คือแบบว่าเนาะ เดี๋ยวคงได้ปรึกษาได้แบบขอข้อมูลอะไรจากพี่เขา เกก็เชื่อว่าพี่หมีก็จะยังน่ารักกับเกอย่างนี้ตลอด ก็แบบอย่างที่บอกอะโชคดีของเจ้าของบ้านคือเรื่องราคามันก็เป็นอีกเรื่องนึงนะคะ
ค่ะ
ซึ่งแบบอย่างที่บอกว่างานบริการอะมัน มันเทียบยาก แค่รู้สึกว่าเออถ้าคนที่เราคุยด้วยแล้วเราแบบเหมือนพึ่งพาเขาได้อย่างเงี้ย เกว่าโอเคเงินก้อนก้อนเนี้ยก็ฝากไว้ที่เขาได้อย่างสบายใจเหมือนกัน
ค่ะที่ผ่านมาก็จะงานของสระกับบ้านมันต้องใช้เวลาแต่ที่สำคัญไม่ว่าทางลูกค้าคุณเกสจะเปลี่ยนผู้รับเหมากี่เจ้าแต่หมีพูก็ยังเป็น
ใช
ทีมหมี่พูอยู่
ไม่เทเลยแบบ
<laughs> ค่ะ
โชคดีของเกสที่เจอช่างดี
ค่ะ ค่ะถ้างั้นก็ขอให้ทางคุณพ่อและคุณเกสแล้วก็น้องๆครอบครัวให้ใช้สระอย่างสนุกสนานติดขัดตรงไหนแจ้งได้เลยนะคะ
ครับ ครับผม
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากทั้งสองท่านเลย
ครับผม
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ